ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ก็ตรงกับวันพระ วันอังคารที่ 21 กันยายน 2564 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10พรุ่งนี้ต่อเจ้าก็เป็นวันรับตายาย วันนี้วันพระ 15 ค่ำเดือน 10 เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า อหิงสกาเยมุนโย นิจจังกาเยนะสังวุตา เตยันติ อัจจุตังฐานัง ยัตถะคันตวา นะโสจเร แปลเป็นภาษาไทยได้ใจความว่า มุนีเหล่าใด เป็นผู้ไม่เบียดเบียน สำรวมทางกายเป็นนิจ มุนีเหล่านี้ ย่อมไปสู่สถานไม่จุติ ที่ไปแล้วไม่ต้องเศร้าโศก มุนีคือผู้รู้ เป็นชื่อของนักปราชญ์หรือบัณฑิต อันมุนีนั้น ย่อมจะไม่เบียดเบียนใคร ย่อมเป็นผู้สำรวมกายวาจาของตนให้เรียบร้อย เพราะการมีคุณธรรมเหล่านี้ เป็นเครื่องประกันการเข้าถึงเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนา นั่นคือพระนิพพานได้ เนื่องจากการไม่เบียดเบียนใครเป็นผลของการมีเมตตาจิต คือความรู้สึกเป็นมิตรกับทุกๆชีวิต แม้กับผู้เป็นศัตรูนั่นเอง จิตที่ประกอบด้วยเมตตาธรรมแล้วจะเกิดสมาธิและปัญญาได้ง่าย ทั้งตัวมุนีผู้ปฏิบัติเอง ก็จะเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนสัพพรหมจารีทั้งหลาย เป็นผู้ปราศจากเวร ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ส่วนการสำรวมกาย ทั้งนี้รวมถึงการสำรวมวาจาด้วยนั้น ก็คือการรักษาศีลนั่นเอง ศีลทุกชนิดคือการสำรวมสองทวารนี้ กายวาจา คุณประโยชน์ของการสำรวมก็คือทำให้บุคคลเป็นอยู่ปราศจากโทษ กายวาจาบริสุทธิ์จากบาป ผู้ที่มีคุณธรรมสองอย่างนี้อย่างสมบูรณ์แล้ว ย่อมสามารถจะบรรลุธรรมคือนิพพานได้โดยง่าย ธรรมคือพระนิพพานนี้นั่นแหละ คือสถานที่ไม่จุติ ไม่มีความเศร้าโศก ฉะนั้นมุนีพึงเป็นผู้ประกอบด้วยคุณธรรมสองอย่างนี้ เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชน คนฟังรายการธรรมะ จากทางสถานี101.75ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันพระ ที่เรียกว่าเป็นวันพระสำคัญอีกวันหนึ่ง ของชาวพุทธโดยเฉพาะคนภาคใต้เรา พรุ่งนี้ก็เป็นวันรับตายาย เดือน10วันรับ แต่ปีนี้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าที่ไปทำงานไกลๆก็คงจะไม่ได้ลบกลับมาบ้าน เนื่องโดย สถานการณ์โรคระบาดโควิด แต่บางคนที่อยู่แก่ๆที่อยู่ภูมิลำเนาเดิม ก็เริ่มทำบุญกันบ้างแล้วก่อนหน้านี้ วันนี้ตอนเช้าก็ญาติโยมก็ มาทำบุญ โดยเฉพาะวัดหรือว่าที่ญาติโกโหติกาบรรพบุรุษของเรา เคยทำมา หรือว่ามีโดกมีบัวมีอัฐิ ก็ไปทำบุญอุทิศให้ทานเหล่านั้น เรียกว่า ระลึกถึง บรรพชน กตัญญูกตเวทีต่อ บรรพชน ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว นี่คือประเพณีของชาวพุทธ นะ ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นแบบหรือแต่ว่าชาวพุทธเรา โดยเฉพาะชาวปากใต้ก็ไม่ลืมวัน เดือน10นะ ตั้งวันรับและวันส่ง นะแต่โดยปกติวันรับนี้ คนจะไปวัดกันน้อยอยู่แล้ว นะแต่วันส่งนั้นมาก ปีนี้ก็ยิ่งน้อยไปเลยเพราะว่า หลายคนก็ กลัว ระมัดระวังตัว กลัวจะติดโรคระบาดโควิด ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะป้องกันตัวเองไว้ก่อนท่านผู้ฟัง ถ้าเรามีชีวิตอยู่นี้ ปีหน้าฟ้าไม่หรือว่าโอกาสต่อไปก็ยังได้ทำ แต่ถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยไม่สบายเสียชีวิตก็ หมดโอกาส แต่ถึงมันเรื่องก็ ต้องทำนะทำได้มากได้น้อยก็ <laughs> ควรทำหรือต้องทำ เพราะบุญนั้นมันเกิดได้หลายลักษณะ ไม่จำเป็นว่าต้องไป บังสกุลตีโกดตีบัวกัน อย่างเดียว เพราะบุญนั้นมันมีหลายแบบอย่างเช่นว่าการสงเคราะห์ผู้อื่นก็เป็นบุญ การบูชาคุณความดีของผู้อื่นก็เป็นบุญ การบริจาค ข้าวของ มีข้าวมีน้ำมีอาหารยารักษาโรค กับคนยากจนคนอนาถา อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเหมือนกัน นะทำได้หลายอย่าง อีกประการหนึ่งนี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าการบริจาคทานนี่ คือสำคัญก็ ต้องประกอบด้วยการเหมือนการต่อเจ้านี่ที่บอกว่า ทำบุญ ให้กับบรรพชนเพราะเป็นความเชื่อของคนไทยเรา ว่า วัน แรม1 ค่ำ เดือน 10นี่ ทาง ยมโลกเขาก็จะเปิด ให้เปรตเรือ ผู้ล่วงลับไปแล้วที่ อยู่ในอันนี้ ในนรก หรือว่าอยู่ ในที่ต้อง ได้รับวิบากกรรมก็ปล่อยออกมาให้15 วัน 15 วันให้มา ขอส่วนบุญจากญาติพี่น้อง นี่จึงจัดเป็นว่าการเวลา ที่ ปู่ย่าตายาย ผู้เฒ่ามีแก่เขาทำกันมาใช่ไหม พอถึง แรม1 ค่ำเดือน 10ก็เป็นวันรับตายายเนี่ยจัดเป็นกาลทานไหนเหมือนกันเนี่ย นะไม่ใช่ว่าช่วง เรื่องของการตกกฐินอย่างเดียว แต่ว่าการทำบุญ ประเพณีเดือน 10ของ ชาวไทยชาวพุทธตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นกาลทาน อีกประเภทหนึ่งก็คือบุญที่ ทำกับพระภิกษุผู้เดินทาง ผู้เดินทางมาอาวาส ไปวัดนู้นวัดนี้ ก็ทำบุญในถวายอาหารถวาย ความสะดวกกับฐาน หรือว่าบุญให้กับภิกษุผู้เป็นไข้ ในเวลาเขาอยากมากเพลง เนี่ยช่วงนี้ถือว่า ลำบากกันทุกวัด เพราะว่า เรื่องของเศรษฐกิจของญาติโยมก็มีผลกระทบต่อปลาเหมือนกันเนี่ยถ้าโยมไม่มีข้าวหุง ไม่มี ปัจจัยจ่ายซ้อยนี่ก็ไม่มี เงิน ที่จะไปซื้อของมาทำบุญเหมือนกัน ที่ถ้าเคยที่ทำได้ในช่วงนี้ถือว่าได้บุญมาก เพราะว่า ทำแล้วได้ประโยชน์จริงๆก็ได้ใช้จริงๆเพราะก็ลำบากอยู่ นะหมายถึงว่า นักบวชหรือเปล่า แล้วพระพุทธเจ้าตรัสเป็นบาลีว่า กาเลททันติสปัญญาวัฒญญู วิธมัชรา แปลความว่าทายกทั้งหลายเหล่าใดมีปัญญา มีปกติรู้คำพูด ปราศจากความตระหนี่ ย่อมให้ทานในกาลเวลาที่สมควร นะ ทานในกาลสมัยกาลเวลานี้จึงมีผลไพบูลย์ เนี่ยเพราะว่าจิตใจผู้ให้นี่ไม่ต่อต้อย ปกติถ้าเราสบายดีนี่บางที ความตระหนี่มันมีนะในเวลาที่สบายโอกาสที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าโอกาสที่ว่าไม่ดี เหมือนตอนนี้ ที่ว่าโรคระบาดกำลังมีนี่ จิตใจกำลังต่อต้อยว่า ตัวเองก็ ไม่ค่อยรอดนี่จะไปทำบุญหรือ ถ้าเคยสามารถที่จะเอาชนะตรงนี้ได้ถือว่าได้บุญมากเลย เพราะพันตาก็ว่าเพิ่มกำลังจิตขึ้นสองเท่าเนาะ เพิ่มความพยายามขึ้นสองเท่า นะ ปัจจุบันนะพบเนี่ยชาตินี้ เราได้ทำ แล้วก็ส่งผลไปถึง ภพหน้าแน่นอน นะเพราะว่าเราสามารถ มีความพยายามในปัจจุบัน ปัจจุบันก็พยายามแล้วภพหน้าก็เลยได้เสวยผล นี่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ ตรัสเอาไว้ แล้วบุพเจตนานี่ก็สำคัญนะ คนให้จิตก็เริ่มใสนะนี่ พูดมาหลายครั้งแล้วเรื่องนี้ ขณะให้จิตก็ยินดีหลังจากให้แล้วก็ไม่ได้ของ นะ อานิสงส์ก็เหมือนที่เคยบอกเมื่อวันพระที่แล้วท่านว่า ผู้บำเพ็ญทานย่อมเป็นที่รักของ มนุษย์ทั้งหลาย คนทั้งหลายก็ชื่นชมให้เกียรติ กิตติศัพท์ พุ่งกระจรไปทั่วทิศ ทีนี้ก้าวไปในสมาคมไหนก็มีความเกลียวกล้าอาจอ้าน เมื่อแตกตายทำลายขันธ์แล้วก็ไปสู่ สุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสเป็นพุทธภาษิตกับเทวดาว่า เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตกมิสันติ อปายภูมิง ปหายะ มานุสังเทหังเทวกายัง ปริปุเรสันติ แปลเป็นภาษาไทยก็คือ เล่าชนที่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง ตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดา นะ นี่บาลีที่ยกมาเล็กเดียวนี้ ชี้จะบอกว่าพระพุทธเจ้านี้ ทรงมีความเนื่องถึงกันกับพระรัตนตรัย คือมีพระสงฆ์พระธรรมด้วย เพราะฉะนั้น พุทธศาสนิกชนทั้งหลายนี้ ควรจะมีความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย นะ ถ้าเราเชื่อในพระพุทธเจ้าเราก็เชื่อในธรรมะ ถ้าเราเชื่อในธรรมะเราก็เชื่อในพระสงฆ์ นะ เพราะว่า มันเกี่ยวเนื่องกัน โดยเฉพาะพระธรรมนี่ พระธรรมมันก็มีหลากหลาย แต่อย่างหนึ่งที่ว่าญาติโยมก็เคยได้ยินมาเวลามีงานศพ คือเขาเรียกว่าปลาสวดอภิธรรม อภิธรรมนี่แปลว่าธรรมอันยิ่งนะ ธรรมอันยิ่งธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว รวบรวมแล้วก็มีอานิสงส์มาก ก็ชื่อว่าอภิแปลว่ายิ่งธรรมอันยิ่ง แล้วมี บุญมีอานิสงส์ขนาดที่พระพุทธเจ้านี่เสด็จขึ้นไปแสดงธรรมกับ พระมารดา พระมารดาที่อยู่บนสวรรค์ ชั้นดุสิต แต่ว่าพระพุทธเจ้าไปจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระมารดาซึ่งไปเกิดเป็นเทวดาที่สูงว่าก็พอถึงเวลาฟังธรรมก็เสด็จลงมาที่ชั้นดาวดึงส์ เหตุนี้เพราะว่าพระพุทธเจ้าต้องการให้เทวดาองค์อื่นนี้ ได้ฟังกัน นะเพราะเทวดาชั้นต่ำจะไม่สามารถขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นสูงได้ แต่เทวดาชั้นสูงนั้นสามารถ ลงมา ที่ชั้นล่างได้ พระพุทธเจ้าก็เลยจำพรรษาที่ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่คือที่ไปที่มา ทีนี้เรา คนธรรมดานี่ ไม่มีโอกาสได้ไปกวางทำเหมือนวัน <laughs> ไม่ได้ขึ้นไปสวรรค์ชั้นโน้นชั้นนี้ แต่ โอกาสที่จะได้บุญพระพุทธเจ้าก็บอกว่าให้เราทำในปัจจุบันนี้ อย่างเช่นว่าเนี่ย เมื่อถึงเดือน10ปีนี้ ไปพบปู่เฒ่ามีแก่พ่อแม่ตายายครับ มันก็รบกราบไหว้ ในผู้มีพระคุณ อภิวาทคือการ อ่อนน้อมกราบไหว้ต่อผู้ใหญ่ในตระกูล และจะมีความเจริญโดยอายุวันนะสุขภละ ดังพุทธภาษิตที่ตรัสว่า อภิวาทนสีลิสนิจัง วุตตาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏตันติ อายุวันโนสุขังพลัง นี่เวลาพระให้พรเนี่ยจะนิยมให้บทนี้ท่านผู้ฟัง นะ พูดเป็นกลอนก็ได้ว่าอันมวลพรเพิ่มดีมีสี่อย่าง คือหนึ่งสร้างเสริมอายุจนลุไข สองผิวพรรณนั้นจะงามไม่ทรามไป สามสุขใจกายพร้อมละม่อมมี สี่กำลังกายใจจะใหญ่ยิ่ง พร้อมทั้งสิ่งทรัพย์รักและศักดิ์ศรี เป็นพรชัยได้จากกรรมที่ทำดี คือวิธีที่เคารพ นบนอบคน เนี่ย ทำง่ายๆแต่ห่วงแต่อันที่ส่งมา ได้ตั้งอายุได้ตั้งวันนาได้ตั้งสุขได้ตั้งพลัง <laughs> นี่คือบุญ เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าของเราได้ เรียกว่า ปรมาภิเษกเป็นสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนี่ พระองค์ก็เสด็จขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดา ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทีนี้ภูเขาก็เรียกว่าสิเนรุราชสูงได้ประมาณ 84,000 โยชน์ ถ้าจะมาเทียบกับคุณของแม่หรือว่าพระชนนีแล้ว ภูเขานั้นก็ กลายเป็นจอมปลวกน้อยๆไปเลย นะเพราะบุญคุณนั้นมีมากมากเหมือนที่เขาบอกน้ำในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล นะบุญคุณนั้น อันนี้ท่านผู้ฟังก็ทราบแล้วแล้วก็จบเวลาวันแม่ได้ก็จะ เอากลอนเอาเพลงเรื่องนี้มาพรรณนาคุณของแม่ นี่พระพุทธเจ้าก็ไม่ละเลยในข้อนี้นะ พระพุทธองค์นี้ก็ไม่ละเลยในข้อ ตอบแทนบุญคุณนี้ นะ ก็เลย ตรัสเรื่องของอภิธรรม ตามสูงสุดธรรมจริง ให้พุทธมารดาได้ฟัง เพื่อพุทธมารดานี้จะได้รับอานิสงส์ นะ เนี่ยท่านผู้ฟัง ฉะนั้นท่านผู้ฟังที่รู้ปานนี้แล้วนี่บางครั้งเราไม่ได้บวชเป็นพระเป็นเณร เราไม่ได้เรียนไม่ได้ตองไม่ได้สวดอภิธรรม แต่ว่า ยังมีอีกทางหนึ่งท่านผู้ฟัง ที่เราสามารถจะได้บุญเกี่ยวกับอภิธรรมนี้ก็คือการ สร้างหนังสือธรรมะ สร้างหนังสือธรรมะเมื่อสร้างแล้วเราก็อุทิศเลย อุทิศนอกจากไอ้พ่อแม่ญาติพี่น้องทั้งหลายแล้ว เราสามารถอุทิศเวลากรวดน้ำ แต่เรียกว่าหลังทักษิโณทกให้ตกลงเหนือพื้นพระสุธา อุทิศบุญกุศลส่วนนี้ให้แก่มารดาบิดาและ เปตชนผู้ล่วงลับไปแล้ว เนี่ย การสร้างหนังสือนี่ การนายธรรมะก็ถือว่าอุทิศได้ อุทิศได้แม้กระทั่งเปตชน นะ เพราะฉะนั้นหนังสือธรรมะหรือว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านี่ มันจะมีอานิสงส์ ยกตัวอย่างว่า เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวัน อนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ได้ เสด็จเข้า มาสนทนากับพระพุทธเจ้า ในครั้งนั้นนี่มีพระสารีบุตร ก็ อยู่ด้วย พระสารีบุตรก็เลย พูดว่าการสร้างพระไตรปิฎกนี้ จะมีอานิสงส์ที่สำคัญคือต้องมีปัสสนการคือความเลื่อมใสก่อน มีความเชื่อความเลื่อมใสในพระไตรปิฎกก่อน เพื่อว่าให้ศาสนาเรานี่ มีรากฐานมีความมั่นคง และจะ ถาวรรุ่งเรืองต่อไปในอนาคต ศาสนาจะประดิษฐานอยู่ได้ก็ต้อง มีหลักธรรม ความสุขเกษมสำราญของคนทั่วไปมีได้ก็ต้องมีหลักธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าจะอยู่ได้ก็ต้องมีการบันทึกจดจำเอาไว้ พระสารีบุตรก็ ไปสอน ประชาชนหรือว่าญาติโยมพนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนสารีบุตร นรชนทั้งหลายมีใจเปี่ยมด้วยศรัทธา ได้สร้างพระไตรปิฎกไว้ในพุทธศาสนา เพื่อประโยชน์แก่ปวงสัตว์ทั้งหลายอนุชนผู้เกิดในภายหลังได้อ่านได้สดับฟัง อนันตปริมาณังมหานิสังสังลปติ ย่อมได้อานิสงส์มากมาย มโหฬาระหาประมาณไม่ได้คือมากมายมโหฬาร ดูก่อนสารีบุตร อย่าว่าแต่สร้างพระพุทธวจนะ จบตลอดทั้งสามปิฎกนั้นเลย แม้แต่อักษรตัวหนึ่งหรือคำหนึ่ง ซึ่งเป็นคำย่อๆ พอได้มีผู้พบเห็นเป็นเครื่องหมายให้ระลึกถึงพระรัตนตรัย นำมาซึ่งความเลื่อมใสแก่ผู้ได้ทัศนา เป็นบ่อเกิดให้มีความประพฤติคุณงามความดี ก็อาจสามารถให้ผู้สร้างได้เสวยสุขเกษมสิ้นกาลนาน จตุราสิติ กัปปะสตะสสานิ จักรวัติราชา แม้แต่อักษรตัวเดียวนี่ มีบาลีรับรองว่าสามารถ ไปได้ถึงเป็น พระเจ้าจักรพรรดิ คือเป็นพระราชาได้โดยการสร้างอักษรตัวเดียวท่านผู้ฟัง เนี่ย ทีนี้ จิตของเรานี่ก็มีความบริสุทธิ์ แล้วใครเห็นก็ มีความเมตตาต่อเรา เพราะเรามีบุญคุ้มครองมีบุญรักษา เรียกว่าออร่ามันบังเกิดเลย <laughs> ท่านผู้ฟังนะ คำว่าออร่าคำว่าบารมี ความอิ่มบุญนี่มันไม่เกี่ยวว่าเรา เป็นเพศหญิงเป็นเพศชายเป็นผู้มีอายุเท่าไรนะ เพราะว่า ถ้าเรามีบุญนี่บุญจะรักษาคุ้มครอง คนเห็นเขาก็ ชื่นชม นะนั่น เรื่องของการสร้างหนังสือ แต่ว่าบางครั้งการสร้างหนังสืออย่างเดียวนี่มันต้องมีที่เก็บที่ไว้ที่อยู่ นะ ที่ไว้ที่อยู่กันในวัดก็มันมีอะไรมั่งแต่ก็ มีศาลามีกุฏิมีวิหารอะไรต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่วัดควรจะมีนะก็เรียกว่าอุโบสถ นะ ถ้าเป็นวัดที่ เรียกว่า ถูกต้องตาม ระเบียบของพุทธศาสนาแล้ว ระเบียบของมติมหา เถรสมาคมแล้วนะ ในการปกครองคณะสงฆ์แล้ว ก็ต้องทำให้มีความชัดเจน นี่ว่าถึงเรื่องปัจจุบัน ถ้าในกลางพุทธกาลคือมีก้อนหินมีจอมปลวกมีอะไรเป็นเจ้มากอะ ว่ากันไปตามป่าตามเขาแต่ปัจจุบันนี้ ต้องให้ถูกต้องตาม กฎของคณะสงฆ์เพราะว่า พระภิกษุปัจจุบันในประเทศไทยนี้ ขึ้นอยู่กับ คณะสงฆ์ ขึ้นอยู่กับการปกครองของ มหาเถรสมาคมมีกฎหมายคณะสงฆ์ด้วย ส่วนการสร้างโบสถ์นี่วัดได้ที่มีโบสถ์ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่า ถ้ามีโบสถ์นี่ หมายความว่า พุทธศาสนิกชนก็ได้มาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา จะเห็นได้ว่า เวลา มีการบวชหรือว่า วันสำคัญทางศาสนา ส่วนใหญ่ชาวพุทธเราก็ไปที่โบสถ์ โบสถ์นี่ได้จ่ายตึกไม่ว่ามันจ่ายน้อยนะ ปีหนึ่งนับครั้งได้ใช่ไหม ปีหนึ่งไม่กี่เงิน ปีหนึ่งไม่กี่เงิน แต่ว่าโบสถ์นี่ มันมีความจำเป็นมีความสำคัญเนื่องจากว่าพระพุทธเจ้า ใช้ในที่เป็นประกอบสังฆกรรม สังฆกรรมคือ การที่พระสงฆ์มาประกอบพิธีหรือว่า ทำกิจกรรมในทางพุทธศาสนา จะเป็นไปได้โดยความเรียบร้อยก็ต้อง มีโบสถ์ นะมีโบสถ์ แต่ที่แรกวันนี้ไม่ใช่ว่าบอกบุญว่า ให้ทานบริจาคกันมาสร้างโบสถ์กันก่อนแต่ นี่พูดถึงความสำคัญ ว่า มันมีประโยชน์ในการ สืบทอดอายุพระศาสนา ถ้าเราทำได้แบบนี้นะ ไม่ว่าจะทำบุญในส่วนไหน อาหารจตุปัจจัย หรือว่าการบริจาคสร้างโน่นสร้างนี่ พระพุทธองค์ตรัสว่า ปัจจุบันเราก็มีความสุข ในชาติปัจจุบันนี้เรามีความสุข เมื่อละไปแล้วหมายถึงว่า เรียกง่ายๆคือตายจากโลกนี้ พระองค์ตรัสว่าอิทะนันทติ เปจะนันทติ กตะปุญโญอุปยถะนันทติ แปลเป็นภาษาไทยก็ได้ความว่า ผู้ใดทำบุญไว้แล้วย่อมบันเทิงใจในโลกนี้และโลกหน้า ประโยชน์ส่วนตนนั้นไม่ต้องพูดถึงนะแต่ว่า ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับสาธารณชนนั้น มีแน่นอน นะเพราะว่า คนอื่นก็ได้ทุกเมื่อเราสร้างสิ่งนู้นสิ่งนี้เราอยากสร้างสิ่งนู้นสิ่งนี้เพื่อสาธารณะคนอื่นก็ได้ใช้ หรือว่าเรานำ อาหาร ไปถวายพระพระได้ฉัน พระก็เอมแล้วก็ได้ ทำหน้าที่ในการเสิร์ฟอายุพระศาสนา สรุปความว่าการสร้างความดีนี่หนึ่ง เป็นกิจกรรมที่ชาวพุทธควรจะทำสองก็คือได้ส่งเสริมความสามัคคี ให้เป็นไปใน ประชาชน ไม่ว่าจะเป็นระดับ หมู่บ้านระดับ อำเภอระดับจังหวัดระดับประเทศ และระดับโลก การทำบุญการทำความดีนี่สร้างเสริมความสามัคคี และประการที่3นี่เนี่ยที่บอกว่าต่อเช้า เป็นวันรับตายายนี่ การทำบุญการทำความดีนี่จะเป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวงเลย กับชนที่ล่วงลับไปแล้ว นะเป็นประโยชน์ กับชนที่ล่วงลับไปแล้วถ้าเราไม่ทำก็ไม่ได้ส่วนบุญนะผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นะ ผู้นั้นก็คือบรรพบุรุษของเราแหละ แล้วแถมอีกอย่างแต่ว่านอกจากผู้ล่วงลับแล้วผู้ที่อยู่ในภายหลัง โลกเด็กเล็กแดง หรือว่าลูกหลานของเรานี่ ก็เห็นเป็นตัวอย่าง นะ เมื่อเห็นเป็นตัวอย่างเขาเหล่านั้นก็มีความกตัญญู ดังภาษาบาลีว่าตัสมาธีราปสังสติบัณฑิตากตะปุญญตัง ผู้รู้นี่ถ้ารู้ว่าเราทำแบบนี้ ก็ย่อมสรรเสริญบุคคล ที่ทำบุญลักษณะนี้ เพราะเนื่องจากว่าการทำความดีทุกอย่างนั้นเป็นการ ส่งเสริมให้เกิด เขาเรียกว่าไง ให้เกิดเป็นแบบอย่างของคนทั่วไปได้ นะ เนี่ย ก็เนี่ยเรื่องราววันนี้ที่ว่านำมาเสนอกับท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของบุญ เอาละท่านผู้ฟัง พูดมาก็ถึงช่วงท้ายแล้ว สรุปอีกครั้งว่า ไม่ว่าเราจะทำความดีในรูปแบบไหน ทำบุญในรูปแบบไหนนะ สำคัญก็คือว่าวันเวลานี่ วันเวลาอย่าให้ผ่านไปเปล่าๆบุคคลนี่มี24 ชั่วโมงเท่ากันใน1วันใช่ไหม ดังพุทธพจน์ที่พระพุทธองค์ตรัสว่า อโมคังทิวสังกยิรา อเพนะพะอุเกนวา ยังยังวิวะอติรติตทูนันตสะชีวิตัง แปลว่าควรทำวันคืน ไม่ให้ว่างเปล่าจากประโยชน์จะมากหรือน้อย เพราะว่าวันคืนนั้นผ่านบุคคลใดไปแล้วชีวิตของบุคคลนั้นก็ย่อมพลอง เรือหมดไปจากประโยชน์นั้น <laughs> ประโยชน์นั้นก็หมดไปกันตาม เวลา เวลามันก็ล่วงเลยไปคืนวันก็ล่วงเลยไป เนี่ย ทีแรกนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะพระอย่างเดียวหรือ เฉพาะคฤหัสถ์นะ ทุกคน ใครก็ตามตรงนั้น ไม่ควรจะ ปล่อยให้เวลาผ่านไป บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องคำนึงว่าฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อน เมื่อถึงเวลาทำความเพียร ทำประโยชน์ให้สำเร็จนี่ก็ต้องตั้งใจ ตั้งใจอย่างแรงกล้า อย่าให้มีความเครียดคร้านเข้ามาครอบงำเรียกว่าไม่เป็นคน ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่เป็นคนผัดวันประกันพรุ่ง ถ้าทำได้ปนี้นี่ ปัจจัยสี่ในการดำเนินชีวิตของเรามันจะสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ว่าเราจะ ทำหน้าที่การงานหรือ ประกอบอาชีพไรก็ตาม เราจะไม่เป็นคนเฉยเฉย ไม่เป็นคนเฉยชา แต่สำคัญคือไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไป รู้จัก ประกอบสัมมาอาชีพ อาชีพที่สุจริต แล้วเมื่อได้ เงินได้ทองได้ข้าวของมาแล้วนี่กระจาย ให้เป็นประโยชน์ให้ถูกต้องตามธรรม ที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามีทรัพย์นี้รู้จักใช้ทรัพย์ ใช้ทรัพย์ไปในทางที่ เปลืองหนี้ เปลืองหนี้ แล้วก็ใช้ทรัพย์ในทางที่บำรุงเลี้ยงตั้งตนเองและญาติพี่น้องให้มีความสุข ใช้ทรัพย์ในการ บำบัดรักษาโรคป้องกันภัยอันตราย นะแล้วก็ใช้ทรัพย์ในการทำบุญ ทำบุญ ทำตามที่ทำได้ถึงกว่า ไม่ทำเกินตัว และก็ไม่ตระหนี่ตีเหนียวจนเกินไป นะ นี่ถ้าทำได้ปานนี้เรียกว่าบัณฑิตก็สรรเสริญ ตั้งในโลกนี้โลกหน้า แล้วก็นอกจากเราทำเองแล้วบุญนี้ จะช่วยสนับสนุนเราให้อยู่แต่ ในทางในการล่องที่ดีนะ นี่เป็นเรื่องจริงแล้ว ว่าถ้าเราทำอะไรนี่ สิ่งนั้นมันจะมาหาเรา คนทำบาปก็เรื่อง ไม่ดีเคราะห์ร้ายก็มา แต่คนที่ทำดีทำบุญ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นประจำนี่ ก็มีแต่เรื่องราวดีๆที่เข้ามานะ มีแต่เรื่องราวดีๆที่เข้ามานะ ทุกเวลานาทีเลยแหละ <laughs> ทุกเวลานาทีเลยสำคัญคือมีกายสุจริตวจีสุจริต และก็สำคัญมโนสุจริต นะ มีได้ดังนี้นี่ถือว่า ไม่เสียที ที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วพบพระพุทธศาสนา ไม่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่10 ปีหรือ100 ปีก็ตาม ก็ถือว่า ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว เวลานี้ ผ่านไปแล้วผ่านไปเลยไม่สามารถเรียกกลับได้ สำคัญคือ ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เอาละท่านผู้ฟังวันนี้หมดเวลาแล้วสุดท้ายนี้ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดี ที่ญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ก็จงรวมเป็นเดชะ ปลวาปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งไหนเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมไม่เหลือวิสัย ก็ให้เทวดาผู้ไม่ให้สัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพบูชา มาคุ้มครองป้องกัน ให้ท่านมีความสุขความเจริญ ตลอดกาลตลอดไป พบกันใหม่อีกครั้งวันพระหน้า เจริญพร